โรงเรียนบ้านห้วยสาร สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากระบี่ มีเนื้อที่ สิบสอง ไร่ ดำเนินการสอนครั้งแรกตั้งแต่ปี พ ศ สองห้าหนึ่งสาม ตั้งอยู่หมู่ที่ สอง ตำบลสินปุน อำเภอเขาพนม จังหวัดกระบี่ ปัจจุบันมี นางสาวสมฉาย พลจรัส เป็นผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนบ้านห้วยสาร เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปฐมวัยถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หก มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด สิบสี่ คน ประกอบด้วย ผู้อำนวยการ จำนวน หนึ่ง คน ข้าราชการครู เก้า คน พนักงานราชการครู หนึ่ง คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ หนึ่ง คน ครูจ้างสอน หนึ่ง คน เจ้าหน้าที่ธุรการ หนึ่ง คน นักการภารโรง หนึ่ง คน มีนักเรียน ณ วันที่ สิบ มิถุนายน สองห้าหกห้า รวมทั้งหมดจำนวน สองร้อยแปด คน โรงเรียนบ้านห้วยสาร มีห้องเรียนทั้งหมด เก้า ห้อง ระดับชั้นอนุบาล จำนวน สาม ห้อง ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงหก จำนวน หก ห้อง ภายในห้องเรียนแต่ละห้องมีบรรยากาศในการจัดการเรียนการสอนที่เอื้อต่อการเรียนรู้ที่สอดคล้องกับวิสัยทัศน์ที่ว่า บริหารจัดการแบบมีส่วนร่วม พัฒนานักเรียนให้มีคุณภาพ ตามเกณฑ์ มาตรฐาน จัดสภาพแวดล้อมให้เอื้อต่อการเรียนรู้ ใช้คุณธรรมนำชีวิต ยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดังเช่นปรัชญาที่ว่า โรงเรียนน่าอยู่ พลังครูสร้างสรรค์ นักเรียนมีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เคียงคู่คุณธรรม โรงเรียนบ้านห้วยสาร มีการบริหารงานโดย นางสาวสมฉาย พลจรัส ผู้อำนวยการสถานศึกษา มีคณะครูและบุคลากรดังต่อไปนี้ หนึ่ง นางกาญจนา บุญญารุณ ครูชำนาญการพิเศษ กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สอง นางสาวศศิธร ชุมคง ครูชำนาญการกลุ่มสาระภาษาต่างประเทศ นางสาววัลลิสา สุทธิมาศ ครูชำนาญการกลุ่มสาระภาษาไทย สี่ นางสาววาสนา อ่าวเจริญ ครูชำนาญการกลุ่มสาระทุกกลุ่มสาระ ห้า นางบุญรอด จันจบ ครูกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา หก นางสาวซิตีรอกิเยาะ กีจือ ครูผู้ช่วยกลุ่มสาระศิลปศึกษา ดนตรี นาฏศิลป์ เจ็ด นายสุพจน์ พันธุ์พืช ครูผู้ช่วยกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม แปด นางสาว mawadee meesuk ครูผู้ช่วยกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เก้า นางถนอมศรี มากชู ครู พนักงานงานราชการทุกกลุ่มสาระ สิบ นางสาวสุกุลรัตน์ บุรพิช ครูอัตราจ้าง สิบเอ็ด นางสาวคัชยวรรณ เกตชู เจ้าหน้าที่ธุรการ สิบสอง นายไกรสร หมวดเมือง นักการภารโรง จากเป้าหมายในการจัดการศึกษาที่กำหนดร่วมกันดังกล่าว โรงเรียนบ้านห้วยสารได้นำมาเป็นหลักยึดในการดำเนินการบริหารงานสี่ด้านดังนี้ หนึ่ง ด้านการบริหารงานวิชาการ โรงเรียนบ้านห้วยสารจัดการเรียนรู้โดยยึดหลักผู้เรียนเป็นสำคัญ ให้เกิดการพัฒนาทั้งด้านร่างกาย จิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมที่ปลูกฝังคุณธรรม จริยธรรม เน้นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ และหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง เน้นทักษะกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยีสารสนเทศ ทักษะการดำเนินชีวิต มาใช้ในการพัฒนานักเรียน ส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักรักษาสุขภาพอนามัย และกิจกรรมเสริมสร้างคุณค่า ด้านกีฬา ดนตรี ศิลปะ ทั้งในและนอกสถานศึกษา สร้างจิตสำนึกให้ผู้เรียนในการอนุรักษ์ภาษาไทย ศิลปะ วัฒนธรรม ขนบธรรมเนียมประเพณี ภูมิปัญญาไทย ทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน สอง ด้านการบริหารงานงบประมาณ โรงเรียนบ้านห้วยสาร มีการจัดทำแผนกลยุทธ์เพื่อพัฒนาการศึกษา วิเคราะห์ความเหมาะสม การเสนอของงบประมาณ จัดสรรงบประมาณยึดหลักความโปร่งใส ตรวจสอบติดตามการใช้เงินและผลงาน การระดมทรัพยากร ส่งเสริมสนับสนุนกองทุนเพื่อการศึกษา บริหารงานการเงิน สอดคล้องกับบัญชี และปรับปรุงภูมิทัศน์ให้เป็นแหล่งเรียนรู้ สาม ด้านการบริหารงานบุคลากร โรงเรียนบ้านห้วยสารส่งเสริมให้บุคลากรมีการพัฒนาตนเอง ด้วยวิธีที่หลากหลาย อาทิเช่น การศึกษาดูงาน การทัศนศึกษา การอบรมสัมมนา ทั้งด้านความรู้ ทักษะ และเจตคติ ส่งผลให้ครูสามารถพัฒนากระบวนการจัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ครูมืออาชีพ ตลอดจนสร้างขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรอย่างสม่ำเสมอ สี่ ด้านการบริหารงานทั่วไป โรงเรียนบ้านห้วยสารจัดบริหารองค์กรแบบมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ทั้งบุคลากรภายในและชุมชน เพื่อเกิดความรับผิดชอบต่อการศึกษาร่วมกัน จัดระบบข้อมูลสารสนเทศ จัดระบบงานธุรการ จัดระบบการบริหารและพัฒนาองค์กร พัฒนาอาคารสถานที่และสิ่งแวดล้อม และประสานความร่วมมือกับผู้ปกครองอย่างสม่ำเสมอ จากการทุ่มเทกำลังแรงกาย แรงใจ ของบุคลากรในโรงเรียนบ้านห้วยสาร ตลอดจนการได้รับความอนุเคราะห์จากผู้ปกครองนักเรียน ชุมชน คณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และเครือข่ายที่เกี่ยวข้อง ทำให้โรงเรียนบ้านห้วยสารมีผลการปฏิบัติงานที่โดดเด่น นำมาซึ่งความภาคภูมิใจ หลากหลายกิจกรรม อาทิเช่น กิจกรรมการแข่งขันกีฬาเหลืองกระบี่เกม ได้รับรางวัลชนะเลิศการแข่งขันเปตอง ชาย อายุไม่เกิน สิบสอง ปี ประเภท ซึ่งเป็นกิจกรรมที่เป็นการแสดงออกด้านการใช้กระบวนการคิดอย่างมีระบบ สามารถวางแผนให้บรรลุวัตถุประสงค์ และเป็นการวางแผนที่มีความเป็นทีมเวิร์ค สามารถนำผลงานรางวัลที่ได้ออกเผยแพร่สู่ชุมชน และหน่วยงานทางราชการอื่น จนเป็นที่ยอมรับและสร้างชื่อเสียง ความภาคภูมิใจให้แก่โรงเรียนอย่างดียิ่ง การดำเนินงานด้วยความเอาใจใส่ของทุกภาคส่วน ส่งผลให้ในปีการศึกษาที่ผ่านมา คณะครูและนักเรียนโรงเรียนบ้านห้วยสาร ก่อให้เกิดคุณค่าและคุณประโยชน์แก่การพัฒนาการศึกษาของชาติสืบไป